สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อและตายสงขลานะครับ วันนี้ มีเรื่องของการจับงูมาอีกแล้วนะครับที่เดิมเลยครับที่อำเภอนาทวี และก็เป็นงูจงอางเหมือนเดิมครับเยอะจริงๆครับที่นาทวีเนี่ยงูจงอางครับ วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิอริโยสามัคคีครับไปจับงูจงอางอีกแล้วครับที่หมู่3ตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีนะครับหลังจากที่วันก่อนจับไปได้ตัวนึงแล้วครับวันนี้มาอีกแล้วครับ เยอะจริงๆครับและก็เป็นงูจงอางด้วยครับและตัวใหญ่จริงๆครับดูหัวมันสิครับ ตัวนี้เข้าไปอยู่ใน โรงรมยางหรือว่าโรงเก็บยางในป่าสวนยางนะครับ ดูมันผงกหัวขึ้นมาครับ เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆเอาบ่วงไปคล้องคอดูมันครับดูมันครับ หนีครับหนี ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ลุ้นครับ เรียบร้อยครับจับได้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ ยาวประมาณ4 เมตรครับหนัก15 กิโลกรัมครับใหญ่กว่าตัวที่ติดไฟเมื่อวันก่อนอีกครับ เป็นเมืองที่มีงูจงอางเยอะจริงๆครับนาทวีครับงูอื่นนี่ไม่ค่อยจับได้ครับจับได้แต่งูจงอางจริงๆครับแล้วก็มันก็ที่มาหากินอยู่แถวๆบ้านของชาวบ้านนี่แหละครับ ดีนะครับที่ ทุกตัวเนี่ยจับได้ไม่เคยมีข่าวว่าชาวบ้านถูกงูจงอางฉกงูจงอางกัดครับก็ไปเห็นตัวมันซะก่อนครับก็เป็นไปได้นะครับว่าตัวมันใหญ่ครับมันเห็นง่ายครับแล้วก็มันก็ขู่ฟอดฟอดฟอดเหมือนกันแหละครับเวลาเข้าไป นี่ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิอริโยสามัคคีไปจับได้ นะครับ เยอะจริงๆครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งช่วงฤดูร้อนที่งูออกมาหากินตามบ้านเรือนตามอะไรแถวๆบ้านของชาวบ้านนี่แหละครับก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจับได้ถี่เหลือเกินครับแล้วก็ตัวใหญ่ๆตัวนึง 4-5 เมตรขึ้นไปนะครับเยอะจริงๆครับ เป็นเมืองงูจงอางจริงๆครับนาทวีเนี่ยครับจับได้เกือบทุกวันเลยครับ ไม่เบื่อกันนะครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลา จับตัวไหนเราก็เอามาให้ดูตัวนั้นแหละครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ